ารจัดการหรือการตัดสินใจกำหนดยุทธศาสตร์ยุทธวิธีในการเคลื่อนไหวเนี่ย เป็นอำนาจของคณะกรรมการพลัง ปกป้องแผ่นดิน ไม่ใช่5แกนนำเดิม นะครับ ผมเองก็จะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรง นะครับก็จะอยู่ในรูปของคณะกรรมการ รวมพลังปกป้องแผ่นดินซึ่งมีการแต่งตั้งไปทั้งหมด19ท่านนะครับซึ่ง ตั้งมาเฉพาะเพื่อที่จะเคลื่อนไหวในกรณี ข้อพิพาทในกัมพูชานะครับ เหตุผลที่2เพราะรัฐบาลกลัวถูกเปิดแผลเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน โดยเฉพาะในประเด็นใหม่ๆนะครับซึ่งจะทำให้ตัวเองเสียคะแนนนิยม ซึ่งเรื่องที่ชัดในขณะนี้ก็คือเรื่องของน้ำมันปาล์ม นะครับซึ่งผมคิดว่า มันไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มทุน ของพรรคประชาธิปัตย์โดยตรง แล้วก็สังคมก็ตั้งคำถามว่าประเทศที่สามารถผลิตน้ำมันปาล์มได้ แต่น้ำมันปาล์มขาดแคลนในตลาดเนี่ยมันตลก นะครับ มันคงไม่ใช่แค่การบริหารจัดการที่ไร้ประสิทธิภาพ แน่นอนว่าจะมีการกักตุนมีการเก็งกำไรซึ่งผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ทาง DSI ต้องเร่งสอบสวนแล้วก็ ดำเนินการเอาผิดนะครับเพราะวิธีการแบบนี้ผมว่าเป็น เหยื่อของสังคมแล้วก็ หากินบน ความทุกข์ยากของประชาชน นะครับ ถ้ากลุ่มทุนนักการเมืองก็ไปเกี่ยวข้องก็ต้องดำเนินการอย่างเด็ดขาด ผมอยากเห็นท่านนายกเอาจริงเอาจังเรื่องนี้นะครับ เหตุผลที่3รัฐบาลเองก็กลัวการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ปกติ อยู่เหนือความคาดหมาย หากเกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้น ถ้าจะขยายความก็ประเด็นเรื่องของการรัฐประหารหรือรัฐบาลพิเศษอะไรทำนองนี้ซึ่งผมคิดว่า ไม่ใช่แค่รัฐบาลชุดนี้นักการเมืองเขาจะกลัวกัน นะครับเพราะว่าเมื่ออำนาจถูกถ่ายโอนจากนักเลือกตั้งไปสู่คณะรัฐประหารหรือรัฐบาลพิเศษ พวกนี้ก็อาจจะถูกเล่นงานหรือห่วงว่า ตัวเองจะได้รับผลกระทบ ฉะนั้นถ้าวิเคราะห์สถานการณ์ถ้ามันต้องลากยาวไปและเกิดเหตุจนนำไปสู่ วิธีพิเศษแบบนี้เนี่ยรัฐบาลก็อาจจะชิงยุบสภาด้วยนะครับเป็น3เหตุผลนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นการยุบสภาที่จะเกิดขึ้นรัฐบาลได้ประเมินแล้วว่ากลุ่มก้อนของตัวเองจะมาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลอีกรอบหนึ่ง นะครับนายกอบศักดิ์สภาวสุ ในฐานะประธานยุทธศาสตร์ของพรรคประชาธิปัตย์ ถึงขั้นออกมาโยนหินถามทางว่า มีความเป็นไปได้ พรรคที่ชนะคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ควรจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ซึ่งเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าพรรคประชาธิปัตย์ หมกมุ่นอยู่กับเกมอำนาจ และตอกย้ำว่าการแก้รัฐธรรมนูญประเด็นสู่การเลือกตั้ง 375 บวก 125 ที่แท้ก็เพื่อตัวเองและพวกพ้องเท่านั้น นะครับซึ่ง เกมอำนาจนี้เป็นเกมอำนาจของกลุ่มผลประโยชน์ทางการเมืองเท่านั้นนะครับ ผมไม่คิดว่ามันไปเกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาชาติบ้านเมืองแต่อย่างใด ครับอย่างไรก็ตามแม้ว่าการยุบสภาจะเป็นอำนาจตามรัฐธรรมนูญของหัวหน้าฝ่ายบริหาร หรือนายกก็ตามนะครับแต่สิ่งที่รัฐบาลนี้ต้องตอบสังคมก็คือการยุบสภาเนี่ย แก้ปัญหาการสูญเสียอธิปไตยและดินแดนได้หรือไม่ เพราะการยุบสภาเป็นแค่การแก้ปัญหาของ นักการเมืองนะครับแต่ปัญหาของชาติบ้านเมือง ไม่ควรจะไปผูกอยู่กับหีบบัตรเลือกตั้งไปเสียทุกเรื่อง นะครับเออาก็จะบอกว่ายุบสภาเออาก็จะบอกว่า ให้ประชาชนตัดสินนะครับซึ่งเรื่องข้อพิพาทปราสาท พระวิหารเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน นะครับจะเอาผลการเลือกตั้งมาตัดสิน ความสำเร็จหรือความล้มเหลวของรัฐบาล ในการแก้ปัญหาเรื่องเขาพระวิหารคงไม่ได้เด็ดขาด จะยุบสภาก็ยุบไปครับ ผมคิดว่าคงไม่มีใครไปคัดค้านอะไรแต่ว่า ปัญหาที่เราเสียอธิปไตยดินแดน ใครเป็นรัฐบาลใครถืออำนาจรัฐอยู่ก็ต้องแก้ไข อันนี้ก็เป็นจุดยืนของ คณะกรรมการ รวมพลังปกป้องแผ่นดินนะครับหรือพันธมิตรที่ชุมนุมอยู่มัฆวานด้วยนะครับ ที่สองนะครับ กรณีไทยกัมพูชาที่บรรลุข้อตกลงหยุดยิงนะครับ8ข้อนะครับ พรรคการเมืองใหม่เห็นว่า ข้อตกลงหยุดยิงระหว่างกองทัพไทยกับกองทัพกัมพูชาเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทำให้ประเทศไทยเสียเปรียบ ตกเป็นเบี้ยล่างของกัมพูชานะครับ และอาจจะทำให้เราเนี่ยต้องสูญเสียดินแดน 4.6 ตารางกิโลเมตร เป็นทางการและก็ถาวร นะครับ ข้อตกลง 8 ข้อไม่ว่าจะเป็นการหยุดยิง ห้ามเพิ่มเติมกำลังทหารห้ามเคลื่อนย้ายกำลังทหาร นะครับห้ามใช้อาวุธหนักห้ามไม่ให้มีการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างใดๆเพิ่มเติมนะครับห้ามทำฐานบังเกอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับ แท้ที่จริงแล้ว กองทัพ กับรัฐบาลควรจะหาทางผลักดันกองกำลัง และชุมชนชาวกัมพูชาออกไปก่อน นะครับแล้วค่อยทำข้อตกลง คือข้อตกลงที่เป็นอยู่ที่เกิดขึ้นในขณะนี้เท่ากับไปประทับรับรอง การยึดครองอธิปไตยและดินแดนของเราในพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตร ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศรัฐบาลไทยกระทั่งกองทัพเองก็ยอมรับ นะครับพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรเนี่ย มีชุมชนมีกองกำลังต่างชาติอยู่เป็นจำนวนมาก การตกลงหยุดยิง นะครับทั้งหมด 8 ข้อเนี่ย คือมันฟังดูดีนะครับเวลาบอกว่าหยุดยิง นะครับแต่เวลากัมพูชาจะยิงเนี่ยผมก็คิดว่าเขาไม่เคยสนใจข้อตกลงครับ เหมือนล่าสุดนะครับที่ทำสงครามย่อยๆเขาก็ยิงเราก่อน ทั้งที่มี MOU 2543 อยู่ นะครับฉะนั้นวิธีการ ไปรับข้อตกลง 8 ข้อกับฮุนเซนในขณะนี้ผมก็คิดว่ามันจะ เท่ากับ จะทำให้เราสูญเสียดินแดนบริเวณพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตร อย่างเป็นทางการและก็ถาวรนะครับ เพราะการลงนามในขณะที่กัมพูชายังตรึงกำลังอยู่ในพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรเนี่ย เท่ากับไปยอมรับว่าดินแดนดังกล่าวเป็นของกัมพูชา และกัมพูชาสามารถนำไปเป็นข้ออ้างในที่ประชุมคณะกรรมการมรดกโลก ได้ว่าพื้นที่โดยรอบปราสาทพระวิหารสงบแล้ว คือกองทัพเอง หรือคนในรัฐบาลบางคนเคยพูดนะครับว่า มีข้อพิพาท ยืดเยื้อแบบนี้เนี่ย เป็นเรื่องดีกับรัฐบาลไทยหรือกับประเทศไทย เพราะทำให้กัมพูชาไม่สามารถ ขึ้นทะเบียนมรดกโลก และบริหารจัดการพื้นที่โดยรอบปราสาทพระวิหารได้เพราะว่า ยังมีการปะทะกันอยู่ ยังไม่มีความสงบเรียบร้อย ถ้ามีความสงบเรียบร้อยเกิดขึ้นแบบนี้ แสดงว่าตรรกะ ของรัฐบาล หรือของนายทหารบางคน ก็ถูกท้าทายด้วยข้อตกลง8ข้อนะครับเพราะเมื่อเหตุการณ์สงบเนี่ยผมคิดว่าฮุนเซนก็มีสิทธิ์ นะครับ ที่จะนำแผนบริหารจัดการพื้นที่โดยรอบปราสาทพระวิหารเนี่ย ไปเสนอคณะกรรมการมรดกโลกโดยอ้างว่าเหตุการณ์สงบแล้ว นะครับมีข้อตกลงหยุดยิงแล้ว ไม่มีการปะทะแน่นอนแล้วนะครับซึ่งตรงนี้รัฐบาลเองก็ต้องตอบว่า มันเข้าทางกัมพูชาหรือเปล่าแล้วเราได้ประโยชน์อะไรจาก ข้อตกลง8ข้อนี้นะครับ พรรคการเมืองใหม่จึงขอเรียกร้องให้พลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณนะครับเสนาธิการ ทหารบกในฐานะตัวแทนกองทัพไทย ได้ชี้แจงรายละเอียด นะครับและเหนืออื่นใดผมคิดว่ารัฐบาลจะต้องรีบทบทวนนะครับหรือยกเลิกข้อตกลงดังกล่าวให้เร็วที่สุด ผมไม่แน่ใจว่านี่ทำในนามกองทัพหรือรัฐบาลไทย เพราะถ้าบอกว่าท่านนายกหรือปีกรัฐบาลเห็นดีเห็นงามด้วยกับข้อตกลง ของตัวแทนทหารไทยครั้งนี้เนี่ยผมก็มีคำถามถึงท่านนายกว่า เรากำลังไปรองรับ ความชอบธรรม ของกองกำลังต่างชาติและชุมชนชาวกัมพูชาที่ ยึดครองดินแดน ไทยบริเวณพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรหรือไม่ ที่เป็นเรื่องใหญ่นะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่า ทำไมท่าทีของกองทัพจึงเป็นแบบนั้น และที่สำคัญก็ไม่แน่ใจว่าเป็นท่าทีเป็นจุดยืนเดียวกับรัฐบาลหรือเปล่าซึ่งทั้งท่านนายกนะครับและก็พลเอกดาวพงษ์ควรจะชี้แจงนะครับว่าทำในนามอะไรนะครับ ข้อที่3ในเรื่องของการเคลื่อนไหวคนเสื้อแดงนะครับ เมื่อวานและก็วันที่ผ่านมานะครับ พรรคการเมืองใหม่เห็นว่าการชุมนุมเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงในขณะนี้ กำลังพุ่งเป้าไปที่การกดดันอำนาจตุลาการ และกระบวนการยุติธรรมของประเทศอย่างรุนแรงโดยเฉพาะการบีบให้ศาลปล่อยตัวแกนนำนปช.ที่ถูกคุมขังอยู่ในขณะนี้นั้น เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม นะครับเพราะการใช้มวลชนมาเคลื่อนไหวในลักษณะแบบนี้ เป็นการสร้างแบบอย่างการเคลื่อนไหวที่ไม่ดี เพราะต่อไปใครไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาหรือคำสั่งศาล ก็สามารถก่อม็อบประท้วงคำพิพากษาของศาลได้หรือใช้วิธีคุกคามข่มขู่ตัวผู้พิพากษา ตัวตุลาการนะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่อันตรายมากนะครับ วิธีการเคลื่อนไหวแบบนี้สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดความไร้ระเบียบในบ้านในเมืองอีกครั้งหนึ่ง และอาจเป็นการเชื้อเชิญให้เกิดการรัฐประหารอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งผมก็แปลกใจนะครับที่นปช.ประกาศมาตลอดว่าไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหารแต่การเคลื่อนไหวในขณะนี้ กลับกำลังจะเปิดประตูให้กับการรัฐประหารอีกรอบ นะครับก็อยากเตือนไปถึงแกนนำคนเสื้อแดงนะครับว่า คุณพูดตลอดว่าคุณเป็นนักประชาธิปไตย และต่อต้านการรัฐประหาร นะครับแต่วันนี้ นักประชาธิปไตยกำลังทำลายอำนาจตุลาการซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของระบอบประชาธิปไตย และกำลังสร้างเงื่อนไขให้เกิดอำนาจนอกระบบหรือการรัฐประหารอีกรอบ ก็ต้องถามว่าเป็นนักประชาธิปไตยแบบไหนนะครับ ส่วนประเด็นสัญชาตินายกนะครับที่มีการ เปิดโปงกันโดยนปช.และก็พรรคเพื่อไทยผมคิดว่าไม่ควรเป็นประเด็น ที่นปช.จะหยิบมาเคลื่อนไหว เพราะจะทำให้สังคมสับสน นะครับซึ่งเรื่องนี้เป็นแค่มุมมองที่ต่างกันในเชิงเทคนิคเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เป็นเรื่อง สาระสำคัญ หรือเป็นเรื่องที่ต้องมีฐานความผิด อย่างที่พยายาม สร้างกระแสข่าวกันนะครับซึ่งผมอยากให้ทางนปช.และพรรคเพื่อไทยเนี่ย ถ้าจะตรวจสอบรัฐบาลหรือเปิดโปงรัฐบาลชุดนี้เนี่ยควรเปิดโปงและตีแผ่การทุจริตคอร์รัปชันในรัฐบาลชุดนี้ น่าจะดีที่สุด เพราะว่ามีหลายโครงการที่พบความไม่โปร่งใสนะครับอย่างเช่น ล่าสุดการประมูลโครงการ 3G อันนี้ก็พบพิรุธอื้อครับพรรคการเมืองใหม่ก็กำลังตรวจสอบในประเด็นนี้ นะครับและเร็วๆนี้ก็จะมีการ ติดตามตรวจสอบเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับแม้กระทั่งเรื่องความไม่ชอบมาพากล กรณีน้ำมันปาล์มขาดตลาด ผมคิดว่าก็คงเกี่ยวข้องกับการ ทุจริตคอร์รัปชันนะครับ เรื่องแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นที่พรรคเพื่อไทยและนปช.ให้ความสำคัญ นะครับ และจะเป็นประโยชน์กับส่วนรวมมากกว่าความพยายามที่จะเอาเรื่องส่วนตัวมาทำลายกันซึ่งผมว่าประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไร นะครับแล้วเรา ก็ สร้างความขัดแย้ง ที่ไม่ได้เอื้อต่อการเปลี่ยนแปลง ที่สร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ นะครับเพราะนี่เป็นการทำลายล้างทางการเมืองมากกว่านะครับซึ่งผมก็ไม่เห็นด้วยครับ มีคำถามไหมครับ
อย่างกรณีการตรวจสอบน้ำมันปาล์มที่ DSI ลงขณะนี้เหมือนกับว่าคือ ไม่สำลิดผลอะ เป็นการเหมือนจะเป็นการที่จะ
สร้างภาพ
มวยล้ม อะไรอย่างนี้ไหม
ผมคิดว่าเป็นข้อสังเกตที่ผมก็ ตั้งข้อสังเกตอยู่นะทันทีที่ ท่านรองสุเทพที่ดูแลเรื่อง นโยบายปรามเนี่ยโดยตรงเนี่ยนะครับ สั่งให้ DSI เข้าไปตรวจสอบ คือโดยหลักการนี้ผมเห็นด้วย แต่ผมก็อดเป็นห่วงไม่ได้ว่างานนี้จะใช้ DSI เป็นเครื่องมือทางการเมืองหรือเปล่า ซึ่ง อยากจะ แสดงความห่วงใยไปถึงที่ DSI นะครับ เรื่องนี้เนี่ยท่านต้องยืนอยู่บนผลประโยชน์ของประชาชน เพราะน้ำมันปาล์มเนี่ยนะครับขาดตลาดมาก นะครับ ผลผลิตของเราหรือการนำเข้าต่อปีโดยเฉลี่ยเนี่ย มันไม่น่าเกิดปัญหาขาดตลาดขนาดนี้นั่นหมายความว่ามันมีความไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้น การอายัด การกักตุน 1.4 พันตันใช่ไหมครับเมื่อวานของ บริษัทมรกตเนี่ย ก็ต้องขยายผล นะครับว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือเปล่า หรือมีแค่รายเดียวมีรายอื่นหรือเปล่านะครับผมว่าการทำงานของ DSI เนี่ย ผมไม่อยากให้เป็นมวยล้มต้มคนดูหรือเป็นแค่เครื่องมือทางการเมืองของรัฐบาล นะครับจะต้อง ตรวจสอบให้ได้ว่า มีฝ่ายการเมืองมีกลุ่มทุนทางการเมือง เข้าไปหาประโยชน์จากความเดือดร้อนของประชาชนรอบนี้หรือไม่นะครับเรื่องนี้เรื่องใหญ่แล้วก็ สื่อมวลชนเองหรือพี่น้องประชาชนเองก็ควรติดตามเรื่องนี้ นะครับเพราะผมคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นการเอาเปรียบประชาชนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่อยากให้ DSI เนี่ย ทำงาน เอาใจนักการเมืองหรือเป็นเครื่องมือทางการเมืองของรัฐบาลนะครับซึ่งพรรคการเมืองใหม่ก็ต้องติดตามตรวจสอบด้วยนะครับ